สวัสดีค่ะ MC Pinrat พิธีกร3ภาษาไทยจีนอังกฤษค่ะ วันนี้นะคะปิ่นอยู่ที่ Exclusive Exhibition ค่ะ ของ Hatari และ HabitsDesignStudio นะคะ เป็นการ collaboration ที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ที่จะนำเสนอพัดลมแบรนด์ไทย ดีไซน์อิตาลีนะคะ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
ฮาตาริ แบรนด์พัดลมของคนไทยซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความอึด ถึกทน อยู่คู่คนไทยมาแล้วกว่า 30 ปี ได้ร่วมมือกับ HabitsDesignStudio สตูดิโอออกแบบชั้นนำจากอิตาลี โดยนำองค์ความรู้ดั้งเดิมของฮาตาริ มาผสานกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมการดีไซน์ ออกมาเป็นพัดลมที่นอกจากจะดีไซน์สวยแล้ว ยังมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนไทยในปัจจุบัน นิทรรศการ Designing the Wind จึงเกิดขึ้น เพื่อบอกเล่าประวัติความเป็นมาและแนวคิดการออกแบบในครั้งนี้ค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าพัดลม 1 ตัวมีชิ้นส่วนประกอบมากกว่า 100 ชิ้น ซึ่งฮาตาริแยกชิ้นส่วนประกอบให้ดูค่ะ ว่ากว่าจะมาเป็นพัดลม 1 ตัว ได้ผ่านการออกแบบทุกชิ้นส่วนอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ได้วัสดุที่ดีที่สุดมาผลิตเป็นพัดลมให้เราใช้กันค่ะ ในโซนนี้จะเป็นการจัดแสดงแบบ Interactive Art นะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจากโรงละครโคลอสเซียมประเทศอิตาลีค่ะ เมื่อเดินผ่านพัดลมจะทำงานเกิดแสงตกกระทบ เสมือนเป็นโรงละครแห่งสายลม สวยงามมาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ และนี่เป็นคอลเลกชันพัดลมทั้งหมดที่ทางฮาตาริได้ร่วมออกแบบกับ HabitsDesignStudio ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งนอกจากรูปลักษณ์จะดูทันสมัยขึ้น ฟังก์ชันการใช้งานก็ยังเลิศอย่างเช่นพัดลมมือถือตัวนี้ ออกแบบให้ตั้งโต๊ะได้ด้วยแม่เหล็กค่ะ วางที่ไหนก็ประหยัดพื้นที่ พัดลมทำมุม 45 องศา หันเข้าหน้าพอดีนะทึ่งใช่ไหมคะ กับแนวคิดการออกแบบที่ใส่ใจผู้บริโภคอย่างแท้จริง ครั้งหน้าปิ่นจะพาไปเที่ยวไหนโปรดติดตามนะคะ